สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาชมใกล้ๆดูบุงกีรถขุดจากตุรกีนะพี่น้องนะ <laughs> แม่พูดผิดนะ HIDROMEK หรือว่า HIDROMEK นะครับ HMK220LC รุ่น 2 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 22 ตันครึ่งนะครับใช้เครื่องยนต์มิซูบิชิ 6D34 นะเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับ6สูบเทอร์โบ ช่วงล่าง LC ก็ยาวพี่น้องนะ carrier 2ตัว roller 9ตัวเลยครับ roller นี่9ตัวนะพี่น้อง โอ้เร็วครับเร็ว เร็วเร็วเร็ว ค่อนข้างจะเร็วครับ พอปรับโหมดก็เร็วนะพี่น้องนะ ดูกันจะๆเลยครับ แดดก็ร้อนนะพี่น้องเนี่ย ปรับโหมดได้สะใจมีหัวแยกมีสายแยกให้พร้อมเลย นะครับก็ถือว่า รถระดับ200นี่ไม่มีพี่น้องนะไม่ค่อยจะมีให้ แต่สำหรับสายพันธุ์ใหม่นี่ HIDROMEK นี่จัดให้เลยครับ วัดรอบเครื่องอยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับสำหรับมิซูบิชิคันนี้ สวิงอยู่ที่ 11 รอบต่อนาทีนะพี่น้องนะ ก็ถือว่าจัดจ้านเหมือนกันนะครับ ได้คำว่าปุงกีใหญ่ สีนี่สีขาวขาวดำนะขาวดำนะครับ ใบแท็กก็80 เซนทั่วไป จะมีเสียงร้องธรรมดานะครับ เจ้าปั๊ม K5V การดูแลก็มีกล้องหลังนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ ถอดกรองอะไรก็ง่ายนะพี่น้องนะ ถือว่าน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์คนขับเหมือนกันพี่น้องว่าเป็นยังไง เขาขับมาทุกค่ายแล้วนะครับ ส่วนเชื้อเพลิงก็มิซูบิชินี่200 ลิตรน่าจะได้2 วันครับ เรียบร้อย10 ล้อ <laughs> นะครับ วิ่งหิน โอ้เสียง ก็ ออกตัวไปแล้วครับ ออนไลน์พี่น้องออนไลน์ ก็ยังร้อนอยู่นะครับ ผมอ่านว่า HIDROMEK หรือว่า HIDROMEK ก็ได้พี่น้องนะ เห็นว่า จุดเด่นก็คือ boom arm ปุงกีนี่พิเศษพี่น้องนะ เหล็กสร้างจากตุรกีเลยนะครับตุรกีได้ ถือว่าเป็นประเทศที่ทำเกี่ยวกับโรงเหล็กนะพี่น้องนะเรื่องถลุงเหล็กเรื่องเหล็กนี่ เหล็กที่มีคุณภาพนี่ยกให้จาก made in ตุรกีเลยครับ นั่นคือความโดดเด่นของเขาครับ บูมกับอาร์มนี่ใช้ เหล็ก แข็งชนิดพิเศษ มาดูอีกนะครับตอนนี้ กวาดทำทางหน่อย สนใจก็ ลองศึกษาดูหรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้พี่น้องนะ4,100,000ครับ 4,100,000นี่ถือว่าลองไปเทียบดูกับค่ายอื่นส่วนการดูแลรักษาหลังการขายก็ปกติครับ 7,000 ชั่วโมง นะครับ เครื่องยนต์ก็ ดูแลถ่ายมันเครื่องฟรีเหมือนกันครับ ส่วนท่านจะเลือกเอา 1.2 คิวหรือว่า1คิวก็ได้นะครับปุงกีไม่มีปัญหา โอ้ ร้อนมากพี่น้อง โอ้ <laughs> อุโซมาแล้วครับ พาไปดูท้ายหน่อยพี่น้อง ดูกันรอบๆครับวันนี้ โอ้ ขึ้นไม่ไหว ขึ้นหินไม่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนครับค่อนข้างจะขึ้นยาก เดี๋ยวดูลักษณะนี้ก็ได้ครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับดูมุมหนึ่งของ HIDROMEK สัญชาติ ตุรกี ถือว่าเร็วจัดจ้านแล้วก็แข็งแกร่งพี่น้องนะ ถือว่าเขาไม่ยอมใครเหมือนกันครับในโลกนี้นะครับเพราะว่าเรื่อง boom arm นี้จบเลยความแข็งแกร่งของเขานะครับ แม่มีสายแยกให้พร้อมนี่มันดีตรงนี้นะพี่น้องนะ แม่ท่านว่าเชียร์ใหญ่เลยเชียร์ใหญ่อ่ะไม่ว่ากันครับเพราะว่า สายพันธุ์ใหม่ ใครๆก็อยากลองนะพี่น้องนะ จัดจำหน่ายโดยพินสยามนะพี่น้องนะ เข้าไปดูได้ครับพินสยามหรือว่าเบอร์โทร 029018778 นะครับ ทักเข้ามาได้กับ HIDROMEK นะครับ มีรถเกรดรถบดด้วยนะพี่น้องนะมอเตอร์เกรดหรือว่า รถบดถนนมีหมดครับ เล่นหินให้ดูเลยครับ แม่เครื่องยนต์นี่เดินเบาดีพัดลมใหญ่มากครับพี่น้องนะ ที่ผมขึ้นไปดูแกะ ฟุตโซ่ครับฟุตโซ่ ออกตัวไปแล้วครับ โอ้ ฝุ่นนะพี่น้องฝุ่น เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คนขับหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง มีตัวไหนยังไม่บอกครับพี่น้องนะบอกมาหมดแล้วเนาะ เกลียวปั๊มเครื่องโอ้ยน้ำมาปักเกิบพี่น้องเอ้ย เว้ยแทงทะลุทะลวงเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย น้องเอ้ย คือว่าเจ็บแท้ แทงทะลุเลย โอ้ <laughs> โทษทีเด้อ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนพี่น้องเอ้ย ดูอีกมุมหนึ่งนะครับพี่น้องโอ้ยน้ำปัก เจ็บเลยครับ คนโชเฟอร์ตีแห่ง บอกว่าสุดยอดครับ ชูนิ้วให้เลย ดูการทำงานก็ ฟืดฟาดฟืดฟาดเลย <laughs> ฟืดฟาดเนี่ย <laughs> อ้าวนี่ครับโอ้นี่เซลล์ใหม่ไหม <laughs> อ๋อ ผู้จัดการครับผู้จัดการ อ่ะ เดี๋ยวหลบรถหน่อย เอามาเลยไปเลย เดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า แม่ฝุ่นกระจายเลยน้องแดดก็ร้อน มาดูความเร็วของเขานะครับดูว่าเขาใส่กี่ตักพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวดูกันจะๆเลยครับ อาจจะ ค่อนข้างจะมืดนะ มืดไหม แสงมันส่องครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก็ชัดเอง โอ้ ฝุ่นกระจายครับพี่น้อง นี่ครับผู้บริหาร HIDROMEK นะพี่น้องนะ มาจากกรุงเทพเลยเดินทางมาก็ มา <laughs> เจอกับชาติ เจริญทรัพย์แล้วก็รีวิวกันครับนะครับ <laughs> แล้วก็มี10 ล้อด้วยนะ FC <laughs> 3 คนนี่ FC ชาติ เจริญทรัพย์ด้วยครับเนี่ย <laughs> ระดับบิ๊กๆไปแล้วนะโอเคครับโอเค เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยครับนะครับสนใจก็ยังวัยรุ่นเลยพี่น้องวัยรุ่นหมดเลยHIDROMEK หรือ HIDROMEK ครับเดี๋ยว
ยุคใหม่พลังแข็งแกร่ง
ครับ
ทนอึดแกร่งครับผม
<laughs> นั่นแหละโอเคครับ โอเคเดินทางปลอดภัยครับครับครับเดี๋ยวว่ากันบ๊ายบาย เดี๋ยวมาชมต่อพี่น้องนะ ชม HIDROMEK ต่อ หลังจาก เฮียเขากลับบ้านแล้วนะครับก็อยู่กับชาติ เจริญทรัพย์หน่อย ดูกันนะครับ ดูกันให้เต็มอิ่มเลย โอ้หลังจากเฮียเขากลับแล้ว มาเจอกันอยู่ครับ โอ้จัดเต็มเลย เร็วดีเหมือนกันนะพี่น้อง โอ้ตักใส่ ตัวนี้ไม่กล้าครับซีรีส์500 เดี๋ยวให้อยู่ในรถ นี่ FC ครับพี่น้อง FC ซีรีส์500เครื่องเท่าไหร่เนี่ย เครื่องเท่าไหร่คันนี้ อ๋อ3 cc 38วะโอ้3 cc กับ38เลยพี่น้องนะ ใหญ่ๆนั่นเลยอันนี้148โอ้สุดยอดครับสุดยอด ไม่ถอดด้ามนะพี่น้องยังไม่เอาผ้าออกจากกระบอกเลยครับ ผ้าดำนะไม่เอาออกเลยครับ คนขับนี่ พี่ตีจัดเต็มเลย HIDROMEK แม่ผมอ่านว่า HIDROMEK ก็เหมือนฮิตาชิเลยเนาะ อันนี้ HIDROMEK เอาฮิก็ฮิพี่น้องนะ เครื่องยนต์มิซูบิชินะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เครื่องยนต์ตัวเดียวกับซันนี่พี่น้องนะซานี่นะ ตัวเดียวกันเลย แต่ว่าซานี่ไม่แน่ใจว่าเครื่องยนต์ญี่ปุ่นไหมตัวนี้ญี่ปุ่นครับ Made in Japan เลย 6D34 ครับ โอ้จัดจ้านครับจัดจ้าน สายพันธุ์ตุรกีครับ ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงพี่น้องใหญ่สุดๆครับเพราะว่า roller ปกตินี่ roller 7ตัว สำหรับ220นี่ LC นี่ roller 9ตัวเลย ถือว่าสุดยอดครับ โอ้ร้อนสุดๆครับ อากาศร้อนมากครับแต่ก็สีขาวพี่น้องสีขาว โอ้ไฟนี่ไฟเขาเยอะนะ ข้างหลังก็มีไฟนะไฟ